ชีวิตก็ต้องติ่งบ้าง แล้วอย่าทำงานอย่างเดียว work life balance ค่ะ ดูซีรีส์ ดูหนัง ดูละครฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนแบบแนะนำว่า เอ้ย ลองทำ ลองตัดกระดาษซีรีส์เรื่องนี้สิ หรืออะไรเงี้ยค่ะ พอทำแล้วเอาผลงานชิ้นนั้นไปให้นักแสดงค่ะ เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เราฝัน
ตั้งตัดเดือนนึง เดือนนึง ตั้งใจทำให้นะ
ค่ะ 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 ตัดกระดาษมาให้ค่ะ แค่เขาเห็นก็ดีใจแล้วค่ะ จริงๆ ที่มี passion ได้ก็เพราะว่าพวกนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชลิตาแซไซนะคะ ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ ตอนนี้ทำแบรนด์ CutingCut นะคะ เป็นแบรนด์เกี่ยวกับงานตัดกระดาษค่ะ ที่จะเอา moment ต่างๆ ของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งเนี่ย เอามาตัดกระดาษแล้วก็เก็บไว้ใส่ในกรอบค่ะ จะใช้มือ 100% เลยค่ะ แล้วก็ detail ต่างๆ เนี่ยก็จะตามบีฟของลูกค้าเลยค่ะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นส่วนร่วมในการออกแบบให้ด้วย ตอนเด็กๆนะคะ ก็คือชอบทำการ์ดให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่เรียนประถมอะค่ะ ก็จะมีให้ทำการ์ดวิชาศิลปะ ก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆค่ะ ทุกปีก็วันเกิดพ่อกับแม่ก็จะทำเป็นการ์ดหลายๆแบบอะค่ะ ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ จนแบบว่าได้มาเป็นการ์ดในปัจจุบันเลยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่วิจิตรศิลป์มช.ค่ะ เกี่ยวกับกราฟิกออกแบบใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นช่วงซัมเมอร์ค่ะ ก็ว่างก็เลยตัดรูปตัดกระดาษเป็นรูป Taylor Swift ค่ะ
นี่เราเอง ชื่อตาลนะ เราเริ่มทำแบรนด์ตัดกระดาษ คนแรกที่เราตัดคือ Taylor Swift นี่คือรูปที่เราตัดเอง ต่อมาเราไปดูหนังก็เลยตัดเรื่องนี้ เราเริ่มตัดในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งงานเราเรื่อยๆเลย
พอตัดกระดาษเป็นรูป Taylor Swift แล้วโพสต์ลงใน Facebook เนี่ย ก็มีเพื่อนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าแบบอุ๊ยตัดขนาดนี้เปิดร้านไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยได้มีโอกาสเปิดร้านใน IG ดูค่ะ ตันว่าเป็นความชอบอะค่ะ แล้วก็เหมือนลองทดลองเรื่อยๆว่าเราชอบสไตล์ไหน แล้วก็พอทำเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มรู้สไตล์ที่เราชอบเนี่ย แล้วพอเหมือนมีลูกค้าเรื่อยๆ แล้วก็แบบมีกำลังใจในการทำ ช่วงที่แบบรับงานเยอะมากๆ จนรู้สึกแบบว่าตันนะคะ เหมือนแบบทำยังไงดีแบบว่าต้องทำงานทุกๆวันจนแบบว่าทำยังไงดีคิดงานไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งที่แบบมัน7ปีมันค่อนข้างนานใช่ไหมคะ มาถึงจุดนี้เราจะทำอันนี้ต่อได้ไหม ต้องทำอันนี้อีกแล้วหรอ ทำเหมือนเดิมอีกแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะ พอเหมือนได้ดูซีรีส์ดูหนังดูละครฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนแบบแนะนำว่าเอ้ยลองทำลองตัดกระดาษซีรีส์เรื่องนี้สิหรืออะไรเงี้ยค่ะ พอทำแล้วเอาผลงานชิ้นนั้นไปให้นักแสดงค่ะ เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เราฝัน
นึงตั้งตัดเดือนนึง เดือนนึง ตั้งใจทำให้นะ
ค่ะ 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 ตัดกระดาษมาให้ค่ะ ดีใจที่ได้ตัดกระดาษให้นะคะ
นางดังนะนางเป็นคน
ชีวิตก็ต้องติ่งบ้าง แล้วอย่าทำงานอย่างเดียว work life balance ค่ะเอาจริงๆ ช่วงนี้ดูทุกคนเลยค่ะ แบบชอบทุกคนเลย แล้วพอแบบได้เจอตัวจริงแล้วเขาชอบผลงานเรา เรายิ่งรู้สึกว่าอุ้ยเนี่ยแหละสิ่งที่เราตามหาคือแบบดีใจกว่าเดิมแล้วก็แบบเนี่ยแหละที่เราทำไปแล้วเขาก็ชอบอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะที่ทำล่าสุดก็คือเป็นใจพิสุทธิ์ใช่ค่ะ เป็นละครใช่ไหมคะพอได้เอาไปให้เรื่องแรก ก็แบบเขาชอบมากสองคนแบบอุ้ยคนนี้เหรอที่ทำ TikTok อยู่ๆก็จำงานเราได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยผู้จัดอะส่งมาให้ในแบบแชทไลน์เลยนะ
นี่จะบอกเลยนะว่าพี่นกชายอ่ะชอบเขาส่ง TikTok เข้าไปในกลุ่มไลน์นักแสดงด้วย
พี่ลิซ่านะคะกำลังมาเลย มาเยาวราชเลย งานนี้ต้องตัดแหละเพราะว่าเมืองไทยแล้ว detail เยาวราชก็คือสุดจริงๆก็คือเฮ้ยถ้าเราทำมันน่าจะท้าทายแล้วก็แบบว่าอยากทำด้วยแบบ support ศิลปินใช่ไหมคะเราก็เลยนั่งทำนั่งตัดตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ ตั้งแต่วันเพลงออกแรก ๆเลยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้แบบได้ทำเยาวราชตั้งแต่เราเห็นในเด็กเด็กๆใช่ไหมคะเดินไปกินปลาหมึกย่างทุกวันแล้ววันนี้มันมาอยู่ในผลงานเพลง MV ก็เลยอยากทำด้วยค่ะ
ลิซ่าเขาเห็นขอได้ไหม
หนูให้เลยค่ะไม่ต้องขอค่ะ ให้เลยค่ะ ถ้าชอบใครหรือว่าชอบศิลปินคนไหนหรือว่าดาราคนไหนก็อยากจะทำให้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคนที่ได้รับแรงบันดาลใจเหมือนกัน คือพี่อุ่นไดมอนด์เกนค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะไปหารายละเอียด detail ที่แบรนด์ต่างๆ ที่พี่เขาทำแล้วก็อยากจะตัดชิ้นงานต่างๆ ที่พี่เขาทำแบรนด์ออกมาค่ะ มารวมอยู่ในงานชิ้นเดียวค่ะใช่ค่ะ
อันนี้กี่วันคะ
อันนี้ประมาณ 15-20 วันค่ะ แค่เขาเห็นก็ดีใจแล้วค่ะ จริง ๆ เหมือนเวลาเราดูอะไรเราก็อยากทำอันนั้นเก็บไว้เป็นโอ้ยเรื่องนี้เราดูแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่ารายละเอียดแล้วก็แปะในชิ้นงานนะคะว่าเนี่ยละครอันนี้มีอันนี้อะไรอะไรยังไงอะไรค่ะ เหมือนแบบทำการ์ตูนที่มันเป็นตุ๊กตากระดาษใช่ไหมคะแต่อันนี้เราประดิษฐ์มือขึ้นมาเอง เหมือนแบบได้ทำของเล่นอย่างนั้นอะที่มี passion ได้ก็เพราะว่าพวกนี้ค่ะ ก็งานเกษียณเพื่อนแม่ค่ะ ใช่เราก็ต้องจากคนรู้จักใกล้ๆก่อนใช่ค่ะ แล้วก็แบบทุกคนก็พอมีผลงานใช่ไหมคะก็ถ่ายรูปลงไปเรื่อยๆเขาก็แบบเอ้าขายเหรอวะอะไรเงี้ยเขาก็มาสั่งต่อเรื่อยๆค่ะ ชิ้นแรก ๆ ที่เคยขายประมาณ 700ถึง1,000ค่ะปกติเราทำงานได้วันละ 300 วันนี้ได้700ถึง1,000 ก็เยอะแล้ว detail น้อยที่สุดก็ประมาณ 2-3 วันค่ะ ก็บางทีก็เป็น 15 วัน 20 วันเดือนหนึ่งอะไรค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแต่สเกลงานใช่ค่ะทำทุกวันจนมันแบบโอ๊ยคล่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เริ่ม detail เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ลองทำค่ะ แค่ลองทำในสิ่งที่ชอบ เหมือนมันอาจจะมีคนชอบหรือคนไม่ชอบ แต่ถ้ามีคนชอบหนึ่งคนอย่างน้อยมันก็ต้องมีคนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเรา อยู่กับที่อยู่แค่ที่บ้าน ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไร ไม่มีใครเห็นผลงานเราแน่นอนค่ะ เราต้องพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นกระแส เทรนด์อะไรต่างๆค่ะ ถ้าเราเอามาบวกกับงานเราได้ มันก็จะทำให้ผลงานเราเข้าตาคนอื่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบว่าเข้าถึงง่ายมากขึ้น คนจำงานของเราได้และจากคลิปนั้น มันก็สามารถพัฒนาต่อยอดให้เราแบบมีอาชีพขึ้นได้ค่ะ ใช่ค่ะ แค่แบบไม่หยุด แค่แบบ มีจินตนาการในการทำงาน แล้วก็แบบมีสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ แค่วันสำคัญเล็กๆน้อยๆที่แบบเราอยากทำให้คนสำคัญนะคะ เราก็ลองเอาอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยกาวดินสอปากกา แล้วก็ใบคัตเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีพิเศษค่ะ ลองมาทำแล้วก็แบบว่า เราจะรับรู้ได้เลยว่าของที่เราทำนั้นอะใส่ใจจริงๆ เพราะว่าเราเป็นคนทำเองนั่งประกอบกับมือ ถึงมันจะสวยบ้างไม่สวยบ้างคนรับยังไงก็ต้องรู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่ามันยิ่งกว่าการซื้อด้วยเงิน แต่ว่าเป็นการที่เราทำเองค่ะ กรรไกรอะค่ะของเราแบบว่ามีเบี้ยวบ้างนิดนึง นั่นแหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของงานคราฟต์ที่แบบว่าเนี่ยแหละมีชิ้นเดียวในโลกจริงๆ คิดว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใส่ลงไปในงานนะคะแบบว่าตัดจิ๋วๆอะไรเงี้ยค่ะ ชอบมากแล้วก็ได้ทำแล้วก็มันมีความสุขแล้วก็รู้สึกฟินมากๆเลยค่ะเฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบเล็กขนาดนี้แต่ก่อนเราทำสเกลใหญ่อะค่ะแบบว่าพอยิ่งเล็กยิ่งยาก แล้วพอมันเล็กแล้วยากอะแล้วพอเราทำได้มันรู้สึกว่าเฮ้ย เราเก่งขึ้นนะเนี่ยแบบ7 ปีเนี่ยเราแบบ เนี่ยทำขนาดนี้ได้แล้ว พอย้อนดูผลงานเก่าๆจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็แบบเฮ้ยเหมือนแบบก้าวไปอีกขั้นเหมือน up level เหมือนเล่นเกมอะใช่ค่ะหนูคิดว่างานที่หนูทำเนี่ยเป็นการที่เราไม่ได้ขายแค่ detail องค์ประกอบนั้นนะคะแต่ขายแบบ moment ที่ลูกค้าจะได้หรือว่าความรู้สึกที่มันส่งผ่านชิ้นงานที่หนูทำแต่ละอันไป ถึงลูกค้า จะรับรู้ได้ถึงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่หนูใส่ไปแน่นอนค่ะผู้รับทุกคนต้องแบบดีใจมากๆหรือแบบ เฮ้ยจำ detail นี้ได้แน่นอนว่าแบบอันเนี้ย moment ที่ฉันแบบจำได้ของชิ้นเนี้ยที่ฉันแบบชอบหรือว่าอันเนี้ยที่เธอให้วันจะครบรอบอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะจะจำได้แน่นอนค่ะจริงๆผลงานแค่นี้ก็เป็นแค่การ์ดเหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่มันต่อยอดเป็นแบบว่าโฆษณาจัด display อะไรจากงานกระดาษแล้วก็แบบมีโฆษณาที่แบบทำจากงานกระดาษมีแบบหลายๆอย่างต่อยอดเป็นแบบว่าเป็นสื่ออื่นๆได้ด้วยค่ะไม่ใช่แค่แบบการให้การ์ดเฉยๆอะค่ะปกติลูกค้าจะสั่งล่วงหน้าประมาณ 15-20 วันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ปีใหม่แล้วก็วาเลนไทน์ค่ะ แนะนำให้สั่งประมาณล่วงหน้า 30 วันค่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยออเดอร์ค่อนข้างจะเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็ค่อยๆรับค่อยๆทำทีละ ชิ้นนะคะ อยากจะค่อยๆทำแล้วก็ปานีตกับแต่ละชิ้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าของเราเป็นงานทำมือล้วนเนี่ยค่ะ ใช่